พุทธังธัมมังสังฆังเนาะนิสัมมะนังสโย ใคร่ครวญทบทวนแล้วค่อยทำดีกว่า ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะธรรมชาติธรรมะ อยู่รอบตัวเรานี่นะ ธรรมะ ถ้าใครเอามาใช้ เกิดความสงบร่มเย็น ถ้าไม่ใช้ธรรมะ ใช้แต่อารมณ์ เอาแต่ความคิดของตัวเอง ที่มีปัญหาอยู่ร่ำไปแล้วมีปัญหามากขึ้นมากขึ้น เพราะการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ความสุข ก็จะไม่เกิดขึ้น ถ้าควบคุมไม่ได้เป็นไปได้ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ กายก็จะไปทำร้ายคนอื่น เพราะควบคุมไม่ได้ วาจาเช่นกัน อาจจะไปด่าคนอื่นว่าคนอื่น นินทาให้ร้ายคนอื่นอะไร ลืมตัวเองไป ทุกคนก็ไม่ชอบหรอก คำว่านินทาว่าให้ร้ายใส่ร้าย ธรรมชาติของจิตถ้าไม่ได้ฝึกทีนี้ นำแต่ความเดือดร้อนมาให้ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิด ปกติ อันตราย มันจะผลักใส่ผลักเขาบอกว่า มันผลักไปให้แก่คนอื่น เขาบอกว่า ให้ร้ายคนอื่น ถ้าฝึกไม่ได้ จิตไม่ได้ฝึกได้หัดนี่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เช่นกัน ถ้าเราเข้าใจแล้วเราไม่ได้ฝึกรู้แล้วไม่ได้ฝึกไม่ได้หัดให้มันชำนาญการ ทำตอนแรกๆก็ไม่ชำนาญทุกอย่าง ไม่เป็นโดยซ้ำไป แต่ทุกอย่างต้องมีการฝึก ทำบ่อยๆแล้วก็ ที่สุดของมันมันก็ลงตัวของมัน เหมือนการฝึกจิตอย่างเป็นต้น ฝึกให้เป็นผู้มี กายวาจาเรียบร้อย เป็นอันว่าเบื้องต้นคือศีล รักษากายวาจาเรียบร้อยเข้าที่ เบื้องต้นสมาธิ ศีลสมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น มั่นเหมาะมั่นคง หาความพอดี ควบคุมตัวเอง หาสาเหตุให้เจอว่าทำไมไม่สงบ ก็เพราะอย่างนี้แหละ หัวจิตหัวใจไม่ได้ฝึก มันก็ไม่เห็นความ <coughs> ของไม่ดีของคนอื่น เห็นได้ชัดเลย ที่ตัวเองไม่ดีบ้าง ไม่ได้สำรวจ ไม่ได้คุยไม่ได้เขี่ยดู อย่างนี้เป็นต้น แล้วจะหาความสงบสงัดได้ยังไง ที่สุดของมันในเมื่อมันไม่สงบ ตัวปัญญาก็ไม่เกิด มีแต่ปัญญาที่ไม่ดี ปัญญาเขาปัญญาสาม ปัญญาเที่ยวประเสริฐกว่าทรัพย์ แต่เรา มีปัญญาอยู่ แต่มีปัญญาโอนเอียง เอียงไปทางอื่น ไม่ได้เอียงเข้ามาหาตัวเอง ไม่ได้สำรวจตัวดูตัวเอง ที่สุดของมันก็ควบคุมตัวเองไม่เป็น ควบคุมตัวเองไม่เป็น ไม่เข้าใจ ผ่านไปผ่านไปเดือดร้อนทีนี้ ความเดือดร้อนตามมา เราก็โวยวาย ตีโพยตีพายเขาบอกว่า โทษโน่นโทษนี่ ไม่ได้โทษตัวเอง ไม่ได้ควบคุมนั่นเอง ไม่ได้ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ไม่ได้ไปใส่คนอื่น เห็นคนอื่นไม่ดีนั่นแหละเห็นคนอื่นไม่ดี หลงตัวลืมตนในนี้ เข้าใจว่าตัวเองดีกว่าเขา ธรรมชาติของจิตถ้าไม่ได้ฝึก มันก็เป็นคนที่เขาได้ดีกว่าเรา เราก็อิจฉาตาร้อนเท่านั้นเองอิจฉาตาร้อน แต่ในทางธรรมะ ใช้คำว่าพอยินดี ในเมื่อเขาได้ดี มีความสุขกว่า ถ้าไม่ยินดี มัวแต่อิจฉาตาร้อนเขาดีกว่าเราเขาเก่งกว่าเรา เขาเท่กว่าเราเหมือนกัน แย่ในที่นี้ ตัวเองก็ทุกข์เอง รักตัวเอง เกลียดคนอื่น ลองดูที่ หาความพอดีที่ ต้องรักคนอื่น แล้วก็มาสำรวจตรวจดูตัวเองลองดูดิต้องพอมันจะพอดีนะ หาความพอดีหาความลงตัวให้ได้ รักคนอื่น ตรวจดูตัวเองอะไรใช่ไหม ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ หัวจิตหัวใจก็สงบร่มเย็น ไม่ต้องมาถามว่าโลกอันนี้ ไม่สงบร่มเย็นเลย บางคนก็ซึ้ง ติดตาตึงใจเขาบอกติดตาตึงใจ อันนี้ก็ประทับใจเนาะ เหมือนกับคำว่าศรัทธา ศรัทธาแปลว่าความเชื่อมั่นศรัทธาแปลว่าความเชื่อถือ เคารพนับถือ เทิดทูนบูชา เมื่อเราเทิดทูนบูชาคำสอนอย่างเป็นต้น คำสอนที่มีเหตุผล คำสอนของศาสดา ถ้าเป็นคำสอนของมารทีนี้ ยุ่งนะทีนี้ยุ่งนะ มารมาผจญนะ แต่จะก้าวล่วงไปสักหน่อยถึงหลักชัยสักหน่อยก็สะดุดแล้วอะไรสักนะ การดำรงชีวิตก็เช่นกันทีนี้ ถ้าเราไม่เข้าใจนะ มันสะดุดก็ทำใจไม่เป็น มันผิดหวังก็ทำใจไม่เป็น เป็นแต่สิ่งที่เรา ได้ ในสิ่งที่เราถูกใจ เอาแต่ใจตัวเองเอาแต่อารมณ์ตัวเอง อย่างนี้เป็นต้น ก็อยู่ในโลกอันนี้ลำบากเงินเนาะลำบาก ถ้าแซงทำดีทีนี้ เอาบุญกุศลบังหน้า เอาวัดวาบังหน้า แต่สิ่งที่ตามไปนี่ โอ้ สิ่งที่มันตามไปมีอะไรบ้าง ถ้าของไม่จริง ของแท้ของเทียมของปลอม มาเปรียบเทียบลองดูดิ ของแท้ ของจริง มันก็ต่างจากของเทียมของปลอม ลอกเลียนแบบมันต่างกันนะ แต่ก็มีอยู่ล่ำไปมันของคู่กันนะเนาะ ทองแท้ทองปลอม ทองเก๊ บางทีก็บอกทอง80 90ทองอะไรลักษณะอย่างเงี้ย หัวจิตหัวใจของเราถ้ามันไม่เต็มร้อยนี่ยุ่งนะ เขาจึงบอกโอ้ยบ้า บ้าแล้วบ้าไปแล้ว ท่านเปรียบเทียบกันนะอย่าง ความคิดของพระริยเจ้า กับบ้าเนี่ย สูสีกันนะ บ้าไม่อยากได้ไง เขามีลาภก็ไม่อยากจะได้ไม่ได้อย่างเขาไม่อยากได้อย่างเขา ถ้าได้แล้วมาแบกให้ยุ่งเลย ได้แล้วมายึดมามั่น ถ้าได้มาแล้วไม่หลงอันนี้ต่างหากแล้ว ยศใหญ่เกียรติใหญ่ หน้าที่การงาน แต่เขาไม่หลงเขาไม่หลง แต่ถ้าหลงยุ่งเลยนะ มันจะมีเขาบอกว่า มีขบวนการใหญ่อยู่โลภ ก็ตัวใหญ่ โกรธ โอ้โห ถ้าเปรียบเทียบ ยิ่งกว่าภูเขาเหล่ากานั่น ทั้งโลภทั้งโกรธทั้งหลงทีนี้ อันตรายเลยทีนี้ หลงตัวลืมตน หลงคนอื่น จนลืมตัวเองก็แย่ เราต้องทำความเข้าใจเรื่องของตัวเอง ที่สุดของมัน ก็สู้ธรรมะไม่ได้ สู้หลักความจริงไม่ได้ ของจริงเหรอ ของเทียมเหรออะไรใช่ไหม ของเทียมและเลียนแบบ จะไปสู้ของจริงได้ยังไงเนี่ยการลักษณะ มันก็ธรรมะกายธรรมเป็นต้นมันก็ตรงกันข้ามกัน คนดีคนชั่ว ที่สูงที่ต่ำ ถ้าหัวจิตหัวใจของเรา ฝักใฝ่ธรรมะก็มี ธรรมะ ดองไว้ในหัวจิตหัวใจของเรามีคุณงามความดี ความชั่วหรือ ความชั่วร้ายทั้งหลายก็เข้าสิงสถิต เข้าไปแย่งชิงไม่ได้ ถ้าเรามีคุณงามความดีเนาะ ความชั่วเลวร้ายทั้งหลาย มันจะไม่ เขาเรียกว่ามันจะไม่ก้ำกลายกับเรา เพราะเรามีเกราะป้องกันไง มีเกราะป้องกัน ถ้าเผลอเมื่อไหร่ทีนี้นั่นแหละใช่ไหม เผลอเมื่อไหร่เล่นงานเราเลย เผลอเมื่อไหร่ยุ่ง <laughs> เล่นงานเราตลอด ท่านจึงให้ตั้งฐานสติ มีสัมปชัญญะ อย่าไปเผลอ ถ้าเผลอเมื่อไหร่ก็ความหลงก็เล่นงานเรา ความโลภเล่นงานเราความโกรธความโลภความหลงเล่นงานเราเลย เป็นกระบวนการเลยทีนี้ เราทำไงถึงจะไม่หลงไง ตื่นขึ้นมาก็เติมสิ่งที่ดีๆเข้าไป เติมคุณงามความดีเติมบุญเติมกุศลเข้าไป เติมเหตุเติมผลเข้าไป อยู่ในโลกนี้ใจเขาเข้าใจเราทั้งหมดคงยาก แล้วถ้าอีกประเภทหนึ่งทีนี้ รู้อยู่ ดูว่าเขาดีกว่าเรา รู้อยู่ว่าเขามี ถ้าเป็นทรัพย์สินเงินทอง วัตถุสิ่งของก็ดีอะไรก็ดี เขาร่ำรวยกว่า จิตไม่ปกติ ก็อิจฉาตาร้อนกับท่านนั่นเอง ถ้ารู้ว่าเขาดีกว่า พอยินดี อนุโมทนาด้วยอะไรด้วยนะ มันเข้าอยู่ในเกณฑ์ทีนี้ อยู่ในเกณฑ์ดูหลักคำสอน ถ้ามัวจะไปฉุด เขาเลยฉุดกระชากลากดึง เขาขึ้นสูงก็พยายามกระชากกลับลงมา ให้มันต่ำลงมา ธรรมชาติของจิตที่ไม่มีธรรมะ หัวจิตหัวใจไม่มีเหตุผลก็เป็นลักษณะ เห็นเขาดีกว่า แต่ทับถมด้วยคำพูดก็ดีบางทีเลวร้ายถึงขนาดนั้นนะเขาดีกว่า เขานิยมชมชอบเขามากกว่า บางทีถึงแก่ชีวิตเลยทีนี้ ถึงแก่ชีวิตเลย มันก็แข่งกันบางเรื่องเห็นไหมแข่งกันบางเรื่อง เห็นได้สู้เขาไม่ได้ เขาบอกขี้แพ้ชวนตี เคยได้ยินบ่อยเนาะขี้แพ้ชวนตี ผ่านไปงั้นแหละ ยังไงก็สู้เขาไม่ได้ ผ่านซะเลยอย่างเป็นต้น ลำบากนะถ้าคิดอย่างนั้น ตัวเองจะไปที่ไหน เขาถึงได้หาสาเหตุไง เวลาเจ้าหน้าที่เข้าไปในเหตุการณ์ สถานการณ์อย่างนี้เขาอ่านว่าคนนี้คนนี้เป็นลักษณะยังไง สาเหตุที่มันสรุปผลอยู่ตรงนี้เพราะอะไร บางทีเขาเห็น เขายังไม่ได้ถามเลยซ้ำไป มันก็ออกอาการอยู่แล้วไงออกอาการ คำว่าหึงว่าหวงก็ดี รักจนเกินขอบเขตก็ดีแล้วก็ดี รักจนหลงก็ดี ยุ่งเลยเขาบอกว่าปล่อยไม่เป็นวางไม่เป็นปลงไม่เป็น ลำบากเลย ลำบากเลย ที่บอกว่าอารมณ์ชั่ววูบความคิดชั่ววูบมันก็เป็นไปได้อยู่ เป็นไปได้ เพราะการขาดการฝึกหัด เพราะเบรกมันแตกไง เครื่องมันพังแล้ว <laughs> เครื่องมันพัง หัวจิตหัวใจมันพังแล้ว ไม่มีเกาะไม่มีกำแพง ไร้สติอับปัญญา เป็นไปได้ทั้งนั้นเลย เป็นไปได้ทั้งนั้น ลามเลยลามใหญ่โตเลย ลุกลามไปใหญ่โตเลย เป็นเรื่อง เขาถึงบอกว่าโอ้ อารมณ์นะ ความคิดหัวจิตหัวใจเนี่ย เวลามันดีมันก็ดี เวลามันร้ายก็ร้ายหนักเลยร้ายหนักเลย เขาถึงให้ควบคุมหัวจิตหัวใจควบคุมอารมณ์ตัวเองไง ถ้าไม่เข้าใจไม่เอาธรรมะไปควบคุมแล้ว เดือดร้อน ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นหรอก ถ้าระงับยับยั้งไม่ได้ ถ้าไปมัวแต่ไปสอเขาว่าไปเงี่ยหูฟังแต่เรื่องของคนอื่น มันจะมีความสุขได้ไหมล่ะ ถ้าไปฟังมาแล้วเนี่ยเขาดีกว่าเราก็เอาแล้วทีนี้เขาคิดอีกอย่าง ถ้าเขาเลวหรือเขาชั่วกว่าเรา เขาด้อยเขาต้อยต่ำกว่าเรา แล้วก็เหยียบย่ำซ้ำเติม แล้วมันจะหาความเป็นธรรมได้ที่ไหน ความเป็นธรรมของจิตนะ อันนี้ก็เช่นกัน เขาจึงบอกว่าโอ้ ทุกอย่างที่มันมีอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะเขาบอกไม่น่าเกลียดนี่ก็ใช้ได้ไม่เห็นน่าไม่น่าเกลียดอะไรเลย ไม่ได้เลวจนเกินไป ไม่ได้ร้ายจนเกินไป อย่างนี้เป็นต้น ไม่มีเห็นอะไรน่ากลัวเลย ถ้าเราทำ ตามกฎระเบียบของสังคม ที่เขาตั้งขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้น เขาบอกว่า วิธีคิดบางที มันจะนึกได้นะโอ้ยนึกไม่ได้เลยไหนเป็นต้นนะนึกไม่ได้ โอ้เหมือนจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจ มันไม่เข้าใจ แม้แต่ตัวเองอารมณ์ของตัวเองความคิดของตัวเอง ก็ยังตามไม่ทันไม่เข้าใจไม่เข้าใจตัวเองอย่างนี้เป็นต้น ลำบากเลยนะหลวงพ่อลำบาก คิดสมัยเถอะปล่อยเข้าไปเถอะ บางเรื่องก็ใช่อยู่นะหลวงพ่อว่า ปล่อยเข้าไปเถอะ แต่ในโลกอันนี้ทีนี้ถ้าเราปล่อย บางทีควบคุมไม่อยู่อย่างลูกเต้าเราเนี่ย ลูกเต้าที่เกิดขึ้นมา พ่อแม่ควบไม่ได้คุมไม่ได้ เขาเรียกว่าคอนโทรลไม่ได้ ยุ่งเลยนะ ไปสร้างความเดือดร้อนไปคบเพื่อนไม่ดีไปโน่นไปนี่ เต็มไปหมดเลย ในเมื่อมันก้าวพลาดแล้วนะ ก้าวพลาด ทำไมต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สามทำไมครั้งแล้วครั้งเล่า ทำไมเราไม่เข็ดซะบ้าง ทำไมไม่เจ็บซะบ้าง ทำไมไม่เก็บมาคิดซะบ้าง เก็บมาคิดเพื่อจะปรับปรุงเพื่อจะแก้ไข รีบแก้ไขเลยนะ ถ้ามันไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เช่นกัน คิดได้ เหมือนนึกจะนึกได้อยู่นะ นึกไม่ออกเลยอย่างนี้เป็นต้น สัญญาไปไหน สัญญามันเสื่อม มันเสื่อมเลยสัญญามันเสื่อม น่าจะนึกได้ทำไมมันนึกไม่ได้เนาะนะ เขาบอก ขันมันเสื่อมไง ขันมันเสื่อม ที่สุดของมันก็เสื่อมหนักเลยนะ ที่สุดของมัน ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย ไม่น่ากลัวอะไรหรอก บางทีก็ลืมไป ลืมนะนึกไม่ออก ข้ามวันข้ามคืนก็นึกไม่ออกอะไรสักนะเจ้าพ่อจึงว่าทบทวนลองดูเนาะ เวลามันรักกันไล่จริงๆนั่นนะ หัวจิตหัวใจเนี่ย หัวจิตหัวใจเป็นใหญ่เป็นประธานไงหัวจิตหัวใจเป็นผู้บงการไง มันสั่งกายไปทำอะไรบ้าง จิตของเราเนี่ย จิตวิญญาณเนี่ย มันสั่งกายไปทำอะไรบ้าง มันสั่งไปทำคุณงามความดีไหมล่ะ ถ้าสั่งไปทำคุณงามความดีมันก็ได้ อย่างเผลอแป๊บเดียวใช่ไหม ก็เดือนที่6ของปีแล้วนี่เป็นต้นเดือนที่6เผลอแป๊บเยอะมาก ก็มันผิดกฎกับสังคมทำไมมีเยอะอย่างนั้น ก็คนชอบละเมิดไง ชอบละเมิด ละเมิดตัวบทกฎหมาย ละเมิดกฎของสังคม กฎกติกาตั้งเอาไว้ไม่เอา แหกกฎซะอย่างนั้นแหละอย่างนี้เป็นต้น ทำคุณงามความดี ประกอบคุณงามความดีลึกซึ้งเขาว่าลึกซึ้งประทับใจ มีอะไรประทับใจบ้างที่เกิดมาในชีวิต ทบทวนได้ไหมอะไรลักษณะเข้าใจแล้วหรือยัง ก็วันนี้ ไม่ต่างกับวันก่อน เดือนก่อน หรือปีก่อนก็ไม่ต่าง ไม่ต่างกัน แต่ข้อสำคัญมันจะต่างตรงที่ว่าการกระทำของเรา ถ้าวันนี้เราทำชั่วเดือดร้อนแน่นอน ถ้าเราทำดีก็มีความสุข ถ้าทำความชั่ว ออกดอกออกผลมาก็ เดือดร้อน ไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะเรานะ <coughs> เดือดร้อนในองค์กร เดือดร้อนคนรอบข้าง <coughs> ถ้าลูกเต้า ไปสร้างปัญหานำแต่เรื่องเข้ามา พ่อแม่ก็ทุกข์ใจ เวลาทุกข์ใจเขาเรียกว่านรกละ สวรรค์อยู่ในอกนรกในใจ แต่เวลาเราได้รับความสบาย ลูกก็ดี หลานก็ดีเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย เข้าใจเรื่องคุณงามความดี มีหน้าที่การงาน ไม่หลงตัวเอง แต่สิ่งที่มันจะเละเทะที่สุดเลอะเทอะที่สุดก็หมายถึงว่า เวลาเราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ไปคล้องแวะกับสิ่งเสพติดทั้งหลาย นำความเดือดร้อนมา สร้างความเดือดร้อน ครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เราไม่เข็ดไง มันเจ็บแล้วทำไมไม่จำ ทำไมไม่แก้ไขทำไมไม่ปรับปรุง ทำไมไม่เปลี่ยนแปลง มันร้อนเราก็หาร่มเงาบอกถ้ามันร้อนกาย ถ้าร้อนใจก็เช่นกัน ถ้าร้อนใจ ใจมันไม่ปกติ ลองฝึกให้มันดีดิ ลองฝึกให้มันปกติลองดูดิ อย่างนี้เป็นต้น ทำเถอะทำแล้วได้รับความสุขแน่นอน รับรองได้เลย ถ้าไปทำความชั่วเดือดร้อนแน่นอน ถ้าไปทำดีมีความสุขแน่นอนมันก็ใช่ไม่ใช่เลย ใช่แน่นอน เราเคยเห็นบ้างหรือเปล่าเราเคยทบทวนบ้างหรือเปล่าในชีวิต ถ้าไม่เข้าใจถ้าไม่ทบทวนไม่เปลี่ยนแปลงโอ้ยุ่งเลย แย่เลย ย่ำอยู่ที่เดิม จมอยู่ที่เดิม ไม่ได้ขับเคลื่อนสติปัญญาไม่ได้ขับเคลื่อนการกระทำไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากการกระทำ ที่มันเลวร้ายนะ ถ้ามันดีแล้วก็ไม่เติมไม่เสริมไม่ส่ง ก็ยุ่งนะทีนี้ มันจะงอกเงยมาจากไหนถ้าพูดถึงตามหลัก เราก็ต้องดูแล้ว มันมีเหตุผลอยู่ในตัวของมัน อย่างนั่งกินข้าวทานข้าวอย่างเป็นต้น ถ้าเราเริ่มมันก็เริ่มจะอิ่มแล้วใช่ไหมอิ่มแล้ว กินไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยอิ่มแต่มันไม่อิ่มทีเดียวเลยนะไม่ใช่ แต่มันอิ่มไปเรื่อย อิ่มตั้งแต่คำแรกนั่นแหละ อิ่มตั้งแต่คำแรก ตั้งแต่ช้อน เราช้อนตักเข้าไป โอ้หมดจานนี่เนี่ยอิ่มแล้ว แต่บางคนก็แถมจานที่สองอะไรใช่ไหม อันนี้ก็เช่นกัน แต่คุณงามความดีทีนี้ ถ้าเราเติมแล้ว ได้ความสุขทางใจ ใจเรามีความสุข ถ้าเติมอาหารเราก็ได้ความสุขทางกาย หิวก็เป็นทุกข์ใช่ไหม ถ้าหายหิวก็ดีหน่อย แต่ต้องระวังนะเดี๋ยวมันจะหิวอีกนะ มันจะหิวอีก ไม่จบหรอกไม่จบ คุณงามความดีก็เช่นกันทีนี้ เราหาแล้วทีนี้เราหาแล้วเรามีแล้ว เราก็ง่ายๆเลยเป็นธรรมชาติของมัน หัวจิตหัวใจก็ได้รับความสุข เพราะเราทำดีแล้วเราไม่สร้างความเดือดร้อนเนี่ย เราไม่ไปด่าใครไม่ไปทำร้ายใครนี่ ถ้าลองไปทำร้ายคนอื่นเนี่ยยุ่งเลยทีนี้ไปทำร้ายคนอื่น ยุ่งเลยแย่เลย เหมือนกับการฝากการเก็บ เหมือนกับออมคำว่าออมนะ ออมทรัพย์ก็ดีหรือออมสินก็ดี เวลานั้น มันก็มากขึ้นเพิ่มขึ้นนะออมไงเราไม่มีเงินถุงเงินถังที่จะมาเก็บมากๆเราออมวันละบาท2 บาทอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะมากขึ้น ชั้นใดก็ชั้นนั้น เราสั่งสมคุณงามความดี มันก็พอกพูนก็เพิ่มขึ้น ถ้าไม่เริ่มเก็บไม่เริ่มสะสมไม่เริ่มทำเลย มันจะมีที่ไหนมันเกิดอะไรเกิดขึ้น ถ้ามัวไปสร้างแต่ความชั่ว สร้างแต่ความทุกข์ ทุกข์ระทมขมขื่นไปนะต้องเข้าใจ ขนาดนั้นก็ยังไม่เข็ดอีกหลายเรื่องเป็นบทเรียนราคาแพงนะ เป็นบทเรียน เมื่อคำว่าการศึกษาทำให้คนฉลาด เรียนรู้อ่านรู้แล้วเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็อ่านได้ ไปอยู่ที่ไหนก็อ่านได้ อันนี้ก็เช่นกัน เราทิ้งไว้ก่อนก็ได้ เรางานเราเป็นแล้วนี่เราทิ้งไว้ก่อน กลับมาทำเมื่อไหร่ก็ทำได้ เพราะเราฝึกเราหัด เพราะเราทำไปแล้วเคยทำแล้วเนี่ย ถ้ายังไม่เคยทำก็ต้องฝึกต้องหัดดิ มันก็ฝึกจิตเนี่ยได้ฝึกจิตโอ้ยดีเลยฝึกจิต ควบคุมอารมณ์ตัวเอง ดูเท่าทันอารมณ์ของตัวเองเท่านั้น สงบร่มเย็น ถ้าพูดถึงตามหลักเกณฑ์ก็อยู่ลักษณะเองเป็นมาตรฐานของมันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วเราทำเราได้ เราทำเราได้ ถ้าคนทำ ถ้าเป็นวัตถุสิ่งของเขาแบ่งให้เขาพอได้อยู่บ้างแต่เขาแบ่งให้นะ ถ้าเขาไม่แบ่งนะเสร็จเลยก็ไม่ได้ คุณงามความดีบุญกุศลนี่ก็ เปรียบเทียบอะไรทีนี้ ระหว่างวัตถุสิ่งของ ถ้าเขาแบ่งปันให้เราได้ก็ เราก็ได้รับ เรามีโอกาส มีช่องทาง ถ้าเขาไม่แบ่งก็จบ ถ้าคุณงามความดีที่นี้ แบ่งปันให้กันไม่ได้ แต่ทำเป็นแม่แบบได้เป็นตัวอย่างได้ชี้แนะได้เนี่ย เราจะไปกล่าวจากไหนที่นะพูดถึงกล่าวมาจากไหนพูดมาจากไหน รวมทั้งหมดก็พูดเรื่องเดียวกันนี่แหละระหว่างดีกับชั่วเท่านั้นเองดีกับชั่ว แล้วทำไมต้องมาบอกกันบ่อยๆ บางทีขนาดบอกกันบ่อยๆนี่ก็ มันก็เป็นสัจธรรมอยู่ในตัวเหมือนกันนะ คนยังไม่เข้าใจ ฟังแล้วเข้าใจ ได้ประโยชน์จากการฟัง ฟังไปฟังไปแล้วทีนี้ เข้าใจแล้ว สิ่งที่ยังไม่เคยฟังก็จะได้โอ้เราได้ฟังเนาะ สิ่งที่ฟังแล้ว ยังไม่เข้าใจชัด มันก็จะได้เข้าใจ สิ่งที่เข้าใจอยู่แล้วทีนี้เราทำอยู่แล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเหมือนกับเราอ่านหนังสือได้แล้ว คนอื่นมาแนะนำเพิ่มเติม เรามีความสุข ฟังให้ได้ เก็บให้เป็นใจให้เป็นอะไรใช่ไหม ฟังได้ เข้าใจ เขาถึงบอกว่าเป็นเครื่องรับที่ดี ขนาดเป็นเครื่องส่งเราก็เป็นเครื่องส่งที่ดี ถ้าเครื่องส่งไม่ดีจะยุ่งเลยนะ เครื่องส่งก็ไม่ดีเครื่องรับก็ไม่ดี ยุ่งเลย แย่เราจงเข้าใจเถอะว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าเราก็ดี หรือยังไม่ปรากฏก็ ถ้าเป็นสิ่งที่ดีก็ควรที่จะดำรงหรือทำรงเอาไว้รักษาเอาไว้ แต่ถ้าไม่ใช่คุณงามความดีรักษาไว้ทำไม เหมือนกับที่ท่านสอนบอกว่า คบเพื่อนที่ดีนะ มีเพื่อนที่ดี มีมิตรที่ดีมีสหายที่ดี อาศัยได้ เป็นที่ปรึกษาได้เบื้องต้นเป็นต้น พึ่งพาอาศัยได้ อันนี้ต่างหากเรา ถ้าคบไปแล้วยิ่งกว่าโอ้โห คบไปก็สร้างแต่ความเดือดร้อน มีแต่ความเดือดร้อนตามมา มันจะแย่ไหมเนี่ย แย่เลย ยุ่งเลย ไม่มีความสุข สร้างแต่เหตุแห่งความทุกข์ เขาบอกว่าลนหาความทุกข์ เราลนหาความสุขดีกว่าไหมนะถ้าสุขทางกายว่าได้กินอิ่มทานอิ่ม อิ่มน้ำสำราญ ถ้าความสุขทางใจนี่ ก็ประกอบด้วยธรรมะ ละครชีวิตนี่ ยาวเนาะ ถ้าละครบางอย่างบางอย่างที่เราเห็นแต่เราก็ดูละครย้อนดูตัวเองนะที่สุดของมัน เห็นละครย้อนดูตัวเอง ก็แต่งมาจากนี้จัดมาจากนี่นะ มีทั้งคนรักคนเกลียด มีคนที่ คนชอบคนเกลียดอะไรสักนะ มีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ ท่านนั้นกล่าวคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกไง การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกเนี่ย การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกผู้ประพฤติธรรมอยู่เป็นสุข ฆ่าความโกรธได้อยู่เป็นสุขฆ่าความโลภได้อยู่เป็นสุข อย่าไปหลงมัวเมาเลย เอาปัญญา ไปสลายปัญหาเอาปัญญาไปแก้ไขปัญหา ปัญญา มันไม่ใช่แต่ตั้งชื่อเฉยๆนะต้องเข้าใจนะ ทางนั้นคนมีคนชื่อปัญญาเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดคนที่เป็นชื่อมงคลเนี่ยไม่ใช่ ชื่อดีก็มีตั้งเยอะแยะไปหมด ชื่อนั้นสำคัญใช่ไหมถ้าชื่อดีไปทำชั่วนี่ยุ่งไหมนะแต่ชื่อปัญญามีปัญญาเลย ชื่อมงคล แต่มันไม่เป็นมงคลกับชีวิตเลยอย่างเงี้ย ยุ่งเลยนะ ยุ่งเลย วันนี้หลวงพ่อลาไปก่อนนะขอเป็นความสุขกันทุกทนนา คราวหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุ